มาไลยแม่เนี่ยตายเตลนเล้วเจ๊เราก็เบียรเราไปโอเปนไว้เจีตายตายเขาเอาเกืบเกเอาไล้แมเกือบนะเออเอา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 าแบนี้เอาเอาเสียม้ให้ายองเกอืมดำบากเห็นเนาะพูดหองอยู่พี่พี ใา่ย่างก็ไปยา่างันนะมันไม่เป็นหานดีวะปเปียไปขวดวะพี่หานดีพี่โอ้ขวดเลยขวดมแล้ว,วอืเบิดสภาพได้เป็นจักสีเนาะขวดเมาเมาแห้งนี่กินเ้าก็เบียร์ผสมกัน เดี๋ยวไปจากไปจักมาเด้อพรุ่งทีเนี่ยมันจะได้ใช่ไแพ็คเครื่องสนุกค่ะเขาเนี่ยโอ้ยที่นี่เนี่ยตอนนี้ก็สามมุ่งกลัวเด้อเ,ดเนี่ยพร้อมหน่ยจักจักวอเด้อเนี่ยโอ้ยเนาะเอาสนีล้ละเดี๋ยวให้เพิ่นน้องพื้นก่อนไปเผาเราเผาลูกขึ้นมาแพ็คเครื่องให้เขา <laughs>